คิดคอนเทนต์ไม่ออกทำยังไงดี ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะบอกให้นะ ว่าเราจะเอาคอนเทนต์จากตรงไหนมาทำลงช่องของเราให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และนำพาผู้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆ เข้ามาชมช่องของเราเข้ามาชมคลิปของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ มาค่ะ มาดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรามาตรงปุ่ม Home ที่เป็นรูปบ้านตรงข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายด้านบนนะคะ แล้วก็ search สิ่งที่เราต้องการเลย เช่นเราต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น เราพิมพ์ไปเลยค่ะว่าเสื้อผ้าแฟชั่น จากนั้นเนี่ยเราจะได้คลิปวิดีโอที่เขาทำคอนเทนต์ไว้ดีมาก และให้ดูตรงคนถูกใจเยอะที่สุด นั่นแหละค่ะนำคอนเทนต์แบบนั้นเนี่ยมาทำบ้างนะคะ ในแนวของเราเอง หรือต้องการจะรู้เกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริมคุณก็ search เข้าไปเลยวิตามินและอาหารเสริม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ TikTok เขาทำไว้ให้เราอยู่แล้ว ใครที่ไม่รู้คอนเทนต์สามารถดูแนวทางของคนที่ TikTok ดันยอดวิวได้ engagement เอามาทำซ้ำแบบนี้ค่ะ เป็นในแนวของตัวเราเองนะ ย้ำอย่าไปดูดคลิปของคนอื่นมาลง เพราะนั่นแปลว่าคุณก๊อปปี้ไม่ได้คิดเองเลย หรือแม้ไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองสักนิดเลยนะคะ เป็นยังไงคะ รู้แบบนี้แล้วง่ายขึ้นไหม ไม่ต้องนั่งเทียนคิดคอนเทนต์เองนะ จงดูคนที่ทำได้แล้ว แล้วก็ได้ยอดวิว ได้ผู้ติดตาม ได้ engagement ที่ดีมากๆเนี่ย เราก็แค่ขอยืมนะคะคอนเทนต์เขามาทำเป็นแนวของตัวเอง เพื่อให้เราล้อไปกับการที่จะเติบโตเกาะกระแสไปก่อน แล้วพอเรามีช่องที่มีผู้ติดตามเยอะขึ้น มีเริ่มเติบโตเนี่ย เราก็ค่อยสร้างคอนเทนต์ที่เป็นในแนวล้อกับตัวเราไป เพื่อจะได้ แฟนคลับที่ยั่งยืนมั่นคงตลอดไปนะคะ แล้วก็ใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ ไม่ต้องคิดเองค่ะ มันปวดหัวนะ ก็ดูกระแสดูคอนเทนต์ที่ดี ขอมาทำบ้างเพื่อจะได้ปังเหมือนกับเขานะคะ